หมดปัญหากับการซื้อยืดดัดหลายชุด เพราะ Dipso เขาจัดมาให้แล้ว ทั้งยืดทั้งดัด ครบ จบ ในเซตเดียว ผมแข็งแรงธรรมชาติใช้ หนึ่ง เอส อ่อนแอ แห้งเสียใช้ หนึ่ง ดี โกรกยืดเนื้อครีมเกลี่ยง่าย ถุงสีขาวครับ โกรกดัดเป็นน้ำหยอดได้เลยถุงสีเหลือง ถ้าหากคุณอยากยืดโคนดัดปลาย สามารถผสมกันได้ง่ายตามใจชอบ ยืดได้ดัดได้ช่างใช้ลูกค้าก็ชอบ ไม่เหม็น ไม่ฉุน ลื่น เกลี่ยง่าย ผลลัพธ์ที่ได้ ยืด ตรง สลวย เงางาม ดูเป็นธรรมชาติ ดัด ลอนก็เด้ง ชัด สวย โดนใจ ทั้งหมดครบ จบที่ Dipso Ultimate Keratin Reborn